สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube แล้วก็ ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของ Pre-season นั่นเองนะครับ ก็จะมีโปรแกรมนัดถัดไปนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่ง เราเนี่ยจะมีโปรแกรมไปเยือน Queen's Park Rangers นะฮะ ทีนี้เรื่องของการ ที่นักเตะจะเข้าแคมป์เก็บตัวที่เซอร์รี่เนี่ยมีนักเตะใครบ้างแล้วก็มีนักเตะหล่นหายไปไหนบ้างนะครับนะคือมีนักเตะเข้ามาไหมหรือนักเตะ หายไปนะครับ เรามาดู list รายชื่อกันดีกว่าว่าจะยังเท่าเดิมไหมนะครับ ก็มีการยืนยันจากเว็บไซต์สโมสรนะครับในเรื่องของทัพนักเตะนะที่จะใช้ในเกมถัดไป ในช่วง pre-season นะครับ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นลีแกรน ทอมฮีตันนะครับนาธานบิชอปนะแล้วก็มาร์ตี้โควานะครับสี่ผู้รักษาประตูนะ ส่วนแนวรับครับก็เหมือนเดิมครับดิชอนเบอร์นาร์ดวิลฟิสเทเดนเมนจี้อเล็กเตลิสตวนเซเบ้วันวิซาก้าเบนดอนวิลเลียมนะ แล้วก็กองกลางครับเปร่าอีธานเกาเบตนะครับเจมส์การ์เนอร์ฮานิบาลนะครับเจมส์ดีลเลวิสลินการ์ดมาต้า มาติดแม็กโทมินีแล้วก็ฟาคุนโด แนวรุกครับก็เป็นอีลองก้าชองกรีนบูโจฮูกิลแล้วก็โชลาโชเลทิเล่นะครับประมาณนี้ซึ่งยังไม่มี เข้ามาเพิ่มเติมก็อย่างที่คาดการณ์กันออกมาเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบนะฮะจากการคาดการณ์ของหลายๆสื่อนะวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปหรือว่าประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ่ะน่าจะเริ่มมีการกลับมา ร่วม pre-season แล้วนะครับสำหรับนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติบางรายนะต้องย้ำนะว่าบางรายเท่านั้นนะครับเนี่ยภาพการเดินทางนะครับก็ไปเข้าแคมป์กันนะฮะเก็บตัวนะ ไปดู เรื่องของรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับเว็บไซต์สโมสรแล้วก็ มีคลิปวิดีโอการเดินทางเยอะแยะมากมายนะครับให้เราติดตามทัพนักเตะของแมนยูกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาดูเรื่องราวของเดนิสเจมส์กันนะครับมีการ confirm จากเทเลกราฟนะครับเขาบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยก็กำลังให้ความสนใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ให้ความสนใจเดนิสเจมส์นะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยมีการเรียกร้องค่าตัวราวๆยี่สิบจนถึงสามสิบล้านปอนด์นะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นงานยากครับเพราะว่าเรื่องของงบการเงินเบอร์ลี่ก็ไม่ใช่ทีมที่มีเงินทุนหนาอยู่แล้วนะครับ โอเค ยี่สิบจนถึงสามสิบล้านปอนด์เนี่ยอาจจะไม่แพงแต่ว่าคือระดับเบอร์ลี่มันก็ยากจริงๆนะฮะในระดับเงินก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะคิดหนักหน่อยนะครับในเรื่องของการคว้าตัวเดนิสเจมส์นะหรืออาจจะเปลี่ยนมาเป็นการยืมตัวก็ได้นะเพราะว่า มีหลายๆทีมในอังกฤษเนี่ยสนใจยืมตัวเดนิสเจมส์เหมือนกันนะครับก็ รอติดตามกัน ในรายของวารานนะครับวารานมีข้อมูลอัปเดตอย่างไรกันบ้างจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ เอ็ม อี เอ็น บอกว่าแมนยูยังคงดำเนินการคว้าตัววารานแบบต่อเนื่องแล้วก็ เข้าใกล้ดีลนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใกล้แบบว่าต่อเนื่องแล้วกัน ในทุกๆวันนะครับที่มีการเจรจานะครับมันคืบหน้าแบบต่อเนื่องในทุกๆวันที่เจรจาเพื่อให้ดีลเนี่ยมันเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด เงื่อนไขส่วนตัวไปในทิศทางที่ดีอย่างที่เราทราบกันครับแล้วก็ ผู้เล่นหรือว่านักเตะต้องการย้ายทีมนะครับ แมนยูเนี่ยมองโลกในแง่ดีครับว่าการเซ็นสัญญาวารานเนี่ยพวกเขาไม่ต้องตึงเครียดเลยครับ พวกเขามั่นใจว่าคว้าได้แน่แล้วก็น่าจะเสร็จสิ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้นี่คือกรอบเวลาการเซ็นวารานนะครับเนื่องจากว่าอีกส่วนหนึ่งอะที่เป็นดีลที่แบบแมนยูมั่นใจก็คือนักเตะต้องการย้ายทีมด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับแมนยูแน่นอนครับว่าผ่อนคลายมากๆนะครับไม่ได้ตึงเครียดเหมือนกับ รอบกันก่อนที่แมนยูไปเซ็นวารานนะคือแมนยูเนี่ยสนใจวารานมานานแล้วอย่างที่เราทราบกันนะแล้วก็มีการไปเซ็นติดต่อเซ็นวารานทุกๆครั้งเนี่ยโดนบอกปัดมาโดยตลอดแต่ว่ารอบเนี้ยผ่อนคลายครับเหมือนกับวารานต้องการย้ายนะฮะแล้วก็แมนยูสนใจมานานก็เลยทำให้แมนยูมั่นใจแบบ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า รอบเนี้ย มันจะเป็นทีของพวกเขาหรือว่าทีของแมนยูที่สามารถคว้าได้นะครับแล้วก็เป็นทีของเรอัล มาดริดที่ จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเรื่องของการปล่อยแข้งหลักให้กับแมนยูนะฮะ ซึ่งเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยยังไม่ชัดเจน ก็ต้องรอดูบทสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะว่าต้องรอให้เรอัล มาดริดคุยกับวารานก่อนจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับถึงจะมีการเคาะค่าตัวกันได้ ส่วนในรายของโรมาโน่นะครับโรมาโน่ก็ได้มีการย้อนกลับไปในดีลของเจดอนซานโชนะครับซึ่งจริงๆแล้วดีลเจดอนซานโชตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนเนี่ย แมนยูไม่เคย ลดการติดต่อเลยนะครับหลังจากล่มกันไปตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแมนยูก็ติดต่อมาโดยตลอดนะครับติดต่อเข้าหาซานโชติดต่อเข้าหาเอเย่นโดยตลอดนะครับซึ่งมันก็เป็นการแบบว่าแสดงออกที่ชัดเจนว่าผมเนี่ย สนใจในตัวคุณนะผมต้องการตัวคุณนะมันแสดงถึงความจริงใจไงทำให้เจดอนซานโชก็แบบเฮ้ยถ้าแมนยูเนี่ยจริงใจขนาดนี้ มันก็ต้องเลือกย้ายไปแมนยูนั่นแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่าซานโชมีหลายทางเลือกนะครับอย่างเช่น chelsea ก็ให้ความสนใจแต่โอเคแหละ chelsea ไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่แบบว่าปลายทางหลักแล้วกันเพราะว่า chelsea ก็เล็งกันเอาไว้แต่คือ เล็งกันเอาไว้เฉยๆ list รายชื่อกันเอาไว้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีการยื่นอย่างเป็นทางการเข้าไป ส่วน Liverpool ก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแต่ว่า Liverpool เนี่ย ว่ากันว่าอยู่ในกรณีที่ถ้าเกิด ซาดิโอมาเน่ซาร่าแข้งหลักพวกเขาย้ายทีมก็อาจจะร่วมแย่งชิงนะฮะในดีลของเจดอนซานโชกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าในช่วงที่ผ่านมา ในรายของซาอูญีเกสนะครับมีสองกระแสด้วยกันทั้งโรมาโน่แล้วก็ทั้งโจนาธานชาไลเกอร์สายข่าวของแมนยูนะครับ มีรายงานคล้ายๆกันก่อนนะครับ โรมาโน่เนี่ยบอกว่า มีโอกาสนะครับที่ซาอูเยเกสจะเลือกย้ายไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ทางนักเตะเนี่ยชื่นชอบที่จะไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย ซึ่งมันยังไม่มีอะไรก้าวหน้าไปมากมายอะไรครับหรือว่ามีการติดต่อแล้วคือมันยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ได้แบบมีการตกลงกันเลยนะแต่ว่าแมนยูให้ความสนใจนะซาอูเยเกสเนี่ยกำลังพิจารณาตัวเลือกหลายๆตัวเลือกที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับที่ผ่านมาก็หลักๆเนี่ยเริ่มมีแมนยูกลับมาแล้วนะครับเริ่มมี Liverpool เริ่มมีบาร์ซ่าซึ่งเขากำลังเจรจาหรือว่าพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมถ้าเกิดย้ายจริงๆก็ประมาณ list รายชื่อประมาณนี้นะครับให้พวกเขาพิจารณาอยู่นะครับทีนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งที่ผมบอกว่ามันมาจากการรายงานของโจนาธานชาเดเกอร์เนี่ย สายข่าวของแมนยูเนี่ยเขาบอกว่าชาเดเกอร์นักข่าวคนนี้ได้มีการส่งข้อความไปหาทางโจนาธานบาร์เน็ตนะครับซึ่งเป็น เอ่อเอเย่นของซาอุเยเกสนะครับเป็นแบบคำถามโดยตรงเลยครับว่าเนี่ยเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเรื่องของการที่ซาอุเยเกสมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งโจนาธานบาร์เน็ตเอเย่นของเยเกสก็บอกว่า คือเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะในทิศทางแบบไหนก็ตาม ในทิศทางที่เป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้เขาก็ไม่อยากให้ข้อมูลนะครับนี่คือสิ่งที่เอเย่นของเยเกสออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับไม่บอกนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร เรื่องราวของเดนนี่ฟันเดอร์เบกกับป็อกบาเนี่ยนะครับแมนยูกำลังรอดูสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมิดฟิลด์รายใหม่ซึ่งอาจจะเป็นคามาวินก้าก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยืนยันได้ครับว่าเปเอเชเนี่ยสนใจป็อกบาจริงนะครับรวมทั้งเปเอเชยังสนใจคามาวินก้าด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรที่ชัดเจนเลยนะฮะสำหรับเปเอเชซึ่งในขณะที่ป็อกบาเองก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ห้าสิบห้าสิบ ทั้งคู่นะครับในเรื่องของคามาวินก้ากับป็อกบา เรื่องของดิแคนไรท์ครับดิแคนไรท์เนี่ยแมนยูสนใจมาโดยตลอดแล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาการซื้อตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เวสต์แฮมเนี่ยนะครับ ก็สนใจเจสซี่ลินการ์ดจริงๆนะฮะแต่ว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปเลยนะครับเขาสนใจมาตั้งแต่ช่วงยืมตัวแล้วนะครับแล้วก็สนใจที่จะเซ็นแบบถาวรด้วย ซึ่งเวสต์แฮมกำลังรอราคาที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่แมนยูพร้อมปล่อยนักเตะรายนี้ถ้าเกิด เหมือนกับแมนยูมีทีท่าว่าจะปล่อยแล้วก็ยอมลดราคาหรือว่าราคาที่มันพอคุยกันได้เวสต์แฮมจะ ดำเนินการทันทีหรือว่าติดต่อไปทันทีนะครับ ในรายของเดียโกดาโลที่มีข่าวกับเอเวอร์ตันก็เคยมีนะครับเคยมีข่าวกับเอเวอร์ตันจริงนะฮะแต่ว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วนะครับณปัจจุบันก็เหมือนกับเอเวอร์ตันก็เงียบไปแล้วนะส่วนเรอัล มาดริดที่มีข่าวณปัจจุบันก็ดูแล้วเนี่ย เรอัล มาดริดเขาไม่ได้ต้องการแบ็คขวารายใหม่เพราะฉะนั้นโรมาโน่ยืนยันว่า ไม่น่าจะใช่ความจริงนะครับเกี่ยวกับดีลนี้นะโอเคนี่คือข้อมูลจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายนะครับเป็นข่าว gossip ที่เอามาฝากกันนะครับมีอะไร น่าสนใจนะครับก็มีรายงานกันออกมาว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอล Liverpool ให้ความสนใจฮาเซมอาวาเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องเข้ามาเจรจาแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ลียงเนี่ย อาจจะปล่อยอาวาเพียงแค่ยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆเลยยื่นเข้ามาให้ลียงพิจารณานะครับ คือราคาเนี้ยลดสุดๆแล้วอ่ะถ้าคุณต้องการคุณต้องรีบยื่นเลยนะครับยื่นช้ากว่านี้ก็อาจจะเสร็จทีมอื่นก็ได้นะนี่คือรายงานออกมานะครับเป็นกระแสข่าว gossip จ๋านะนะครับแล้วก็อีกกระแสข่าวหนึ่งที่เป็นกระแสข่าว gossip จ๋าเช่นเดียวกันก็คือ เรื่องของเคเรนทิปเปียนะครับ มีการรายงานกันออกมาว่าเคเรนทิปเปียเนี่ย มีเรื่องของการติดต่อซื้อบ้านของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับหากการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าเรื่องของการย้ายทิปเปียเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องยากไปแล้วนะแต่มันก็มีการปั่นข่าวออกมาแบบเรื่อยๆนั่นแหละว่ามันยังมีโอกาสโอเคยังมีโอกาสแต่ว่าน่าจะยากครับเพราะว่า ราคาของแอตมาดริดเนี่ยมันตั้งค่อนข้างสูงครับประมาณสามสิบล้านปอนด์ซึ่งแมนยูยังมองว่าสูงเกินไปนะสามสิบจนถึงสี่สิบล้านปอนด์นะครับแต่เราเข้าใจได้ว่าแมนยูต้องการแบ็คขวาทิปเปียต้องการย้ายกลับมาอังกฤษแต่ไม่ได้กดดันสโมสรนะครับซึ่งซิโมนี่ โค้ชของแอตมาดริดก็ต้องการให้ทิปเปียอยู่ต่อไป คือเอาเป็นว่ามันอยู่ที่ทั้งสองสโมสรเจรจาก็ ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ